คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องครีบนี้หัวใจมีเธอซึ่งในวันนี้เป็นการถ่ายทำใต้น้ำครั้งแรกของเรื่องและดูเหมือนว่าทั้งทีมงานและนักแสดงก็พร้อมมากสำหรับการทำงานวันนี้
ผู้กำกับเราวันนี้ใส่ชุดนี้มาตั้งแต่บ้านเลยนะพี่แบบไม่ลงน้ำเลยแต่ใส่นี่ตัวไม่เปียกนะนี่คือชุดทำงาน
ใช่ ไหมตื่นเมื่อคืนใส่นอนนะครับเมื่อคืนใส่นอนนะครับ พอเปลี่ยนคืนตื่นมาเปลี่ยนไม่ทัน
พร้อมพร้อม
ถึงกับใส่นอนกันเลยทีเดียว พร้อมมากเลยค่ะคุณเพ่ คุณผู้ชมคะ หลังจากได้เห็น
เมื่อคืนใส่นอนนะครับเปลี่ยนคืนตื่นมาเปลี่ยนไม่ทัน
ความพร้อมมากของผู้กำกับไปแล้ว ก็มาดูความพร้อมของนักแสดงบ้างโดยวันนี้ผู้ที่พร้อมที่สุดที่จะกระโดดลงสระเป็นคนแรกก็คือป๊อปถากูลผู้เป็นพระเอก
ทีนี้คนลงทีหลังก็อร่อยอ่ะฉี่ละฉี่ละ เรียบร้อยเลยเดี๋ยวน้องมิวลงทีหลังเดี๋ยวก็รู้อ่ะ
ตาย นอกจากจะลงคนแรกแล้ว ยังมีของฝากเอาไว้ให้คนที่ลงต่ออีกต่างหาก
ฉี่ละ
ปล่อยให้ไหล ไป ให้ลอยลงสู่ทะเลให้หายไป
ไม่น่าละแสบคอใช่
คุณผู้ชมคะฉากต่อไปเป็นฉากที่ป๊อปจะต้องถูกอวนพันขาใต้น้ำจนหมดสติไป ในครั้งแรกป๊อปดูจะสับสนกับการแสดงฉากนี้ไม่ใช่น้อย
ผมเมื่อกี้แบบกะเล่นจังหวะขาดใจไม่ค่อยถูกว่ายังไง
ก็ตอนนี้ตอนดิ้นได้ครับตอนนี้ไม่ต้องดิ้นนานก็ได้ฮะตลกเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปตัดรับนู่นนี่ไป ถ่วงใช้เวลาถ่วงเวลาไปได้
หลังจากที่ผู้กำกับได้อธิบายให้พระเอกเข้าใจเรียบร้อยแล้วพระเอกก็แสดงฉากนี้ออกมาได้อย่างแนบเนียน
หมดลมเหรอ
ไม่โอเคฮะ ไม่เล่นนึกว่าจมจริง เล่นมาเหมือนเลยทีม safety โดดลงมาช่วยเลย
ตกใจ เล่นอินมากครับเราไม่ใช้เวลานานมากเราก็ไม่รู้ว่าเขาอึดมาก ใจหาย ใจหาย
เอ๊ะเอ๊ะ แนบเนียนซะจนผู้กำกับคิดว่าจมจริงกันเลยทีเดียว เอ๊ะป๊อปคะนี่ใจคอกะจะส่งฉากนี้เข้าชิงออสการ์เลยใช่ไหมคะเนี่ย
นึกว่าจมจริงเล่นมาเหมือนเลย